ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปเขาเป็นคนเดินทางไกลเสมอเสมอ
อันนี้อยู่ อยู่ไกลนะฮะบ้านอยู่ไกลหรือว่าไงอาจารย์
ครับ บ้านอยู่ไกลครับคือ
เอาเอาประวัติอยากรู้ว่าเขามีความเป็นมายังไงเกี่ยวกับยังไง
เป็นคนที่ทำงานนะครับทำงานทำงานทำงานและก็ทำงานเพื่อประชาชน นะครับ จนได้รับสมญานามว่า กวีประชาชน
อ่าสด
นะครับ เป็นผู้หนึ่งเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
กว่าปีแล้วเหรอฮะอาจารย์
ครับ ผมเดินทาง ไปตามลำน้ำตราด เลาะขึ้นไปนะฮะไปเจอเขาบรรทัด
อันนี้อันนี้ช่วงเดือนสิบสองด้วยใช่ไหมอาจารย์น้ำอ่าน้ำปรีไหลน้ำปรีไหลโอเค
ใช่ครับ มันมัน โอเคน้ำปีไหล นะครับผมเดินทางไปนะครับแล้วไปเจอลำน้ำอีกสายหนึ่งชื่อว่าลำน้ำห้วยตู้ นะครับ ลำน้ำห้วยตู้มีกระท่อมเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง
อืมอืม
มีพี่น้องอยู่สองคนนะครับ
อ่าอันนี้คือประวัติเลยนะ
ครับมีพี่น้องอยู่สองคน
อืม
สร้างกระท่อมเล็กๆไว้นะครับริมแม่น้ำ
อือฮึ
ชื่อว่า ต่อกับไก่
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อ
และวันหนึ่งผมก็รู้ว่าเขาคนนี้แหละ เป็นผู้ผลักดันนะครับให้ผมสมความปรารถนาทางด้านจิตวิญญาณนะครับขอต้อนรับ อาจารย์วัลลภ พลเสน ไก่แมลงสาบไก่ราชดำเนินครับ
ไก่แมลงสาบครับ
เปิดเปิดตัวซะยิ่งใหญ่นะ ฮะ หอนแล้วเสียงหอนแล้ว เอาเอากีตาร์จากมอนิเตอร์ลงหน่อยก็ได้สองตัวเลย ให้ฟังนุ่มหูหน่อยจากมอนิเตอร์นะเฉพาะมอนิเตอร์
หอบหัวใจ
บางบางเคียงข้างฝัน ไว้ไว้สันสัน ไม้มันแต่ฝันวันเก่า บนเส้นทางบางคราเคว้งคว้างซึมเศร้า เปลี่ยวเงาเงา มันก็เท่านั้นเองผ่านเรื่องราวร้อนหนาวเขาดำดินฟ้า หัวใจคนใบบ้า โทช่างน่าสงสาร แก่งแย่งแข่งขัน ฟาดฟันเหมือนอันธพาล หวนคิดถึงบ้านภาษานหัวใจลมเย็น มีท้องฟ้าสีครามปุ๋ยเมฆงามตามใจฝันภูผาป่าไม้สายน้ำสร้างสรรค์ เป็นสื่อสัมพันธ์ลอยวันเวลา มีนกเอี้ยงคอยเลี้ยงควายเท่ายอดสะเดานกเขาส่งเสียงพี่เสื้อแมลงปอล้อลมร้อยเรียง มีตะเกียงเคียงดาว บ้านนอกคอกนาอยู่ตามภาษาป่าดง เย็นยำค่ำลงตั้งวงนั่งกงยาดอง ทากป่าหากินตามทุ่งตามน้อง รวงข้าวสีทองเรืองรองตัวท้องปัตตภี มีท้องฟ้าสีครามปุยเมฆงามตามใจฝันภูผาป่าไม้สายน้ำสร้างสรรค์ เป็นสื่อสัมพันธ์ ลอยวันเวลา มีนกเอี้ยงคอยเลี้ยงควายเท่ายอดสะเดานกเขาส่งเสียงพี่เสื้อแมลงปอล้อลมร้อยเรียง มีตะเกียงเคียงดาว มีตะเกียงเคียงข้างดาว มีตะเกียงเคียงดาว มีตะเกียงเคียงข้างดาว มี ตะเกียงเคียงดาว มีตะเกียงอยู่เคียงข้างดาว เออไม่ลืมหรอก ใช้ได้ ยศใช้ได้ <laughs> อ่าทักทายสวัสดีครับก็บรรยากาศเอาแบบบ้านๆเนาะ นี่ก็เปียก คันขวยเอ้ยคันขาย <laughs> เปียกคันขายก็ช่วยแจม มือกองวงแมลงสาบยุคแรกไปไหนแล้วเนี่ย เหรอโดยปกติเรามาเต็มวงทุกครั้งเลยครับแต่ว่ามาคนละครั้ง คือ ต่อต่อพี่ชายเนี่ยมาตอนเมื่อวานซืนนี้ใช่ไหม มายี่สิบเจ็ดมาทิ้งนรวมไว้ นั้นรวมก่อนจะขึ้นเล่นก็ดีใจมาก รอซะแต่กระเช้าเชียว <laughs> สุดท้ายช่วงขึ้นเล่นเหมือนตอนไปเขาใหญ่เลยไปทุกปีแต่ไม่ได้ขึ้นเล่นหรอกเมา <laughs> ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ไป บ้านลุงสุเวศ ก็ไปเยี่ยวรถที่นอนเขา <laughs> แกบอกว่าลุงสุเวศแกล้งแก เอาน้ำไปรดแก <laughs> กะว่าเวทีวันนี้กะจะให้แกขี้บนเวทีเลย ดันไม่อยู่ได้เด้อ ผมนี่ดีใจมากเลย เออ <laughs> แล้วนี่อีกคนนึงอ่ะ ที่แรกไม่ใช่วงแมลงสาบแต่ว่าทำงานให้กับแมลงสาบทุกชุดเลยนะฮะโอนวภาพ หลับแล้ว มันมาครบทุกคนเลยแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้สักคน <laughs> ฮะ ลักหลับ <laughs> อ๋อที่เขาเรียกลักหลับอันนี้ใช่ไหมไปถ่ายรูปไว้เร็วมันลักหลับ <laughs> เป็นโปรดิวเป็นคนทำเพลงนะครับให้กับวงแมลงสาบแทบทุกชุด สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นด้วยกัน อ่ะ จากที่แมลงสาบชุดชุดแรกๆมาเป็นเพลงตะเกียงเคียงดาวอยู่ในอัลบั้มที่เจ็ดที่แปดเอ่อ ที่ห้านะ <laughs> จำไม่ได้แล้วมันเยอะ สุดท้ายก็มาทำเพลงคู่หูคู่ซีดนตรีที่อิสระลุงสุเวศผู้ระหงครับเชิญครับ ช่องสิบเอ็ดติดต่อไป แล้วก็ทำงานให้กับ โรงพยาบาลรามาของศูนย์วิจัยนะครับ ตอนทำเพลงม้าก้านกล้วยออกไปที่คนสั่งจองมากเลยตอนออกวิทยุแต่ตอนไปออกทีวีที่คนคืนหมดเลย <laughs> พอเห็นหน้าลุงสุเวศบอกเอาคืนซีดี <laughs> ขายไม่ได้อย่างนี้ <laughs> แล้วก็มาทำงานกับลุงสุเวศนะครับ อ้าวเสียงไม่หน่อย
ทดสอบ เฮ้ย กูใช้ไมค์ตัวนี้นะ
มัน มันปิดหมดเลยกีตาร์มันก็ปิดให้ด้วยตอนนี้
มันเป็นเวรกรรมของผมครับ
อ่า
อยู่ดีๆก็ต้องมาเล่นดนตรีคู่กับไอ้หมอนี่ แล้วหน้าตามันอย่างเงี้ยทำให้ผมหน้าตาเละไปด้วย
วันวันนั้นเอาตอนตอนที่แม่อยู่นะตอนที่แม่ลุงสุเวศอยู่
อ่ะ เออ
พี่วสันต์ก็เขียนภาพให้ลุงสุเวศ
วสันต์
วสันต์วสันต์สิทธิเขต
อ่า
นี่ก็ไปโชว์แม่เขา
โจ
เขาบอกเอา คุณคุณแม่ลุงสุเวศจำได้ไหมเนี่ยคือใครบอกเป็นคุ้นคุ้นนะหน้าเหมือนปลาร้าสับ <laughs> แม่เขาว่าเขาว่าลูกเขาหน้าตาเหมือนปลาร้าสับ <laughs>
เออ แกเชื่อไหม
อะไร
พอเริ่มโตเป็นหนุ่มเนี่ย
เออ
ไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยเลยเว้ย
พูดไปเล่น
จริงๆ
หน้าอย่างเงี้ยนะ
เออ
เอา
ช่างอดีตช่างเสริมสวยนะ
เนี่ยนะ
เนี่ย
ยิ่งเสริมยิ่งเสียดิ
ที่ไปเรียนพยายามทำไมไหม
อ่าฮะ
พยายามค้นคว้าวิชาทุกด้าน
อืม
ท้ายสุดไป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 ได้สายอาจารย์มนุษย์ศักดิ์
อ่า
ไม่ได้หวังจะแต่งให้ใครเขาหล่อเขาดีละหวังจะแต่งหน้าตัวเอง
ให้ดี
พยายามแต่งมาค่อนชีวิตอ่ะ มันไม่ได้ดิบได้ดีสักทีเลยปล่อยไปตามเวรตามกรรมไป
แต่เวท
เฮ้ย เอาเพลงอะไร
เนี่ยที่เล่าทั้งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็คือแกได้เป็นคู่แข่งเบญชลาทิศนะ
เออ
เออแกชื่อไอทิศชลาภาพ
ไอเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
อะไร
ความรู้เจ้ายังด้อยยังมันศึกษา
ว่าไป
ไอ้กูได้แค่นี้ป่ะ
เพลงแรกที่ทำกันนะครับ
อ้าว เพลงมากันกล้วย
น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย
อ้าวเด็กเด็กเต้นหน่อย
น้อยจะทิ้งนางน้อยจะทิ้งนางน้อยจะทิ้งนางน้อย วัฒนธรรมไทย ยิ่งใหญ่นัก ได้ประจักษ์ให้โลกชิมคือยิ้มสยามยิ้มจนได้รับ สมญานาม พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัสดี พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัสดี
เด็กเอ๋ยเด็กไทย เด็กไทยเราต้องเล่นอย่างไทย ขี่ม้าการกล้วยเอาไว้เป็นของคนไทยมานาน ไม่ต้องเสียสตังค์ ไม่ต้องนั่งช้ำใจ ข้างบ้านเรามีถมไปจะเล่นมาลัยแล้วก็ไปตัดเอามาเอามีดกรีดฉับกรีดฉับ แล้วพับให้เป็นหัวมา มีฮีขี่วิ่งไปมาสนุกนักห ได้ออกกำลังกาย ไม่ต้องเสียเงินตราเงินทองอยู่ประเทศไทยพ่อแม่ลดค่าใช้จ่ายเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ต้องประหยัดเงินตราเล่นแล้วชีวิตปลอดภัย จากสารต่างๆนานา ของไทยและนั้นมีคุณค่าภูมิปัญญาของไทย
เต็ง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 
เอามาย่องหน่อยเร็ว
เต็งเต็งเต็ง เต็ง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  เต็ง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  เต็ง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  เฮ้ย
มาสิพวกเรามา หนูจะมัวช้าทำไม ต้นกล้วยข้างบ้านมีไหมถ้ามีจำไว้รีบตัดเอามา ไม่ต้องซื้อของเล่น ไม่เป็นทาสการค้าเด็กไทยคิดไกลเก่าหน้าเล่นแบบไทยดีกว่าและมีแต่ความปลอดภัย
น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย วัฒนธรรมไทย ยิ่งใหญ่นัก ได้ประจักษ์ให้โลกชิมคือยิ้มสยาม
ยิ้มจนได้รับ สมญานาม พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัสดี
พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัสดี พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัส ดี
เอาพวกเรายิ้มสยามหน่อย